มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่อง มินแลนด์ Channel นะคะ ก็ในสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางกันมาถึงนะคะ อี พี ที่เจ็ดสิบเก้า แล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของการประลองของหยางมาลี่นะคะกับหานเซินอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าหยางมาลี่เนี่ยไม่พอใจนะคะกับการที่ได้เป็นแบบหัวหน้ากลุ่มนะคะ อยากจะเป็นหัวหน้ากลุ่มพิเศษนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ยอด donate นะคะจากธนาคารกสิกรไทยนะคะ เข้า True Money Wallet นะคะ ยอด สองร้อย บาทนะคะ จากพี่ท่านใดไม่ทราบนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยอดนะคะจากพี่นิรุชชินวงศ์นะคะ บอกว่าฟังหานเซินจบไปสามรอบแล้วนะคะ <laughs> ก็นะคะต้องขออภัยด้วยที่ช่วงนี้มาช้านะคะ แล้วก็พี่คูณทรัพย์ชมทองขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็สำหรับ ยอดจากพี่ชานรงค์แทนโชตินะคะ บอกว่าไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท คุณมิ้นช่วยเยียวยาด้วยด้วงทองสักสี่ตอนได้ไหม <laughs> ก็นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เราก็มาฟังกันต่อนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะได้ถึงสี่ตอนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ยอดจากพี่คุณซับนะคะ บอกว่ามามาหายแบบนี้กลัวช่องนี้บินจัง ไม่บินแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าบินมินก็จะแจ้งทางเพจนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆยอดเลยนะคะ ก็อ่านไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเสียเวลานะคะ แต่ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ยอดพี่ชัยวัฒน์เทียนทัพนะคะ บอกว่าค่าน้ำมะนาวนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกยอดมินได้เห็นทุกยอดเลยนะคะสำหรับน้ำใจจากพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็กลับไปฟังหานเซินกันต่อได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ซินเสวียนเองก็เลือกดูหานเซินเช่นเดียวกัน หยางมาลี่เป็นลูกน้องของเธอ และยังเป็นเพื่อนของเธออีกด้วย ดังนั้นเธอจึงรู้ฝีมือของหยางมาลี่ดีอยู่แล้ว สิ่งที่ซินเสวียนต้องการจะเห็นก็คือความก้าวหน้าของหานเซินและความสามารถทั้งหมดของเขาว่าดีพอที่จะเป็นหัวหน้าของหน่วยพิเศษได้หรือไม่ ที่ผ่านมาเธอได้ศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ความสามารถของหานเซินมาพอสมควรแล้ว และเธอก็ต้องประหลาดใจ เขามาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดา แต่เขากลับมาได้ไกลถึงขนาดนี้ คนส่วนมากจะคิดว่าเขามีเธอคอยช่วยเหลือ แต่ซินเสวียนรู้ตัวดีว่าที่เขามาได้ไกลถึงขนาดนี้ มันเป็นเพราะว่าความสามารถของเขาเองล้วนๆ และผลงานของเขาได้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเธอซะด้วยซ้ำ ถ้าซินเสวียนไม่ได้สะกดจิตเขาเพื่อถามความจริง เธอจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าหานเซินคือดอลล่าร์ <sighs> ถึงมาลี่จะแข็งแกร่ง แต่เธอไม่ใช่ผู้นำที่ดี หานเซินยังมีความเป็นผู้นำที่ดีกว่าเธอด้วยซ้ำ ซินเสวียนถอนหายใจ ตำแหน่งหัวหน้าไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆ มันเป็นตำแหน่งที่ต้องแบกรับความกดดันจากเบื้องบน และยังต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกน้องได้ด้วย ถ้าซินเสวียนเลือกได้ เธอจะเลือกเป็นแค่ทหารธรรมดา ที่มีหน้าที่สู้อย่างเดียว เนื่องจากการที่เธอต้องมาอยู่ในตำแหน่งนี้ เธอต้องแบกรับความรับผิดชอบต่างๆเอาไว้บนไหล่ของเธอ หวังว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ ซินเสวียนไม่ต้องการให้หานเซินแพ้เพราะถ้าหยางม่านลี่ได้เป็นหัวหน้า เธออาจจะทำให้หน่วยตกอยู่ในวิกฤตในความคิดของเธอนั้น หานเซินเป็นคนที่รับมือกับปัญหาต่างๆของหน่วยได้ดีกว่า เมื่อการทดสอบเริ่มขึ้น ความสนใจของซินเสวียนทั้งหมดก็อยู่ที่หานเซิน และตอนนี้เธอไม่สามารถละสายตาจากเขาได้จริงๆ ว้าวเซินมันสุดยอดจริงๆ ซูเสี่ยวเฉียวอุทานออกมา เขาเคยดูวิดีโอของคนเก่งๆมามากมาย แต่เขายังไม่เคยเห็นใครทำได้แบบนี้มาก่อน โดยปกติแล้ว ไม่ว่านักธนูจะเร็วขนาดไหนก็ต้องมีเวลาหยุดชะงักบ้าง เช่นเวลาใส่ลูกธนู แต่ทว่าซูเสี่ยวเฉียวไม่เห็นหานเซินหยุดเลย การเคลื่อนไหวของเขาไหลลื่นไม่ติดขัด ทุกๆก้าวที่เขาเดินไปข้างหน้า ลูกธนูจะบินออกไป ปักทะลุตัวของนกสีดำราวกับสายฟ้า ลูกธนูพวกนั้นราวกับมีชีวิต ไม่ว่านกสีดำจะอยู่ตรงไหน ลูกธนูก็จะพุ่งไปปักทะลุตัวมัน แม้จะต้องเจอกับความมืดในป่า เขาก็ไม่พลาด แม้ว่าจะเจอกับฝูงนกสีขาวและดำปนๆกัน ลูกธนูก็สามารถพุ่งเข้าปักทะลุตัวนกสีดำได้ โดยไม่ทำให้นกสีขาวบาดเจ็บเลยแม้แต่ตัวเดียว ลูกธนูบางลูกเหมือนกับถูกยิงออกไปอย่างไร้จุดหมาย แต่มันกลับไปถูกตัวนกสีดำที่ซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้ ซูเสี่ยวเฉียวรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังดูหนังอยู่ มันเป็นหนังแอคชั่นที่ทำให้เขารู้สึกเร่าร้อน จนเขาอยากจะเข้าไปร่วมกับเพื่อนของเขา นี่มันน่ามหัศจรรย์มาก ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ซูเสี่ยวเฉียวกำหมัดแน่น เขารู้สึกดีใจไปกับเพื่อนของเขา ซินเสวียนดูจะช็อกยิ่งกว่าซูเสี่ยวเฉียว ถึงเธอจะไม่ได้เป็นนักธนู แต่สายตาของเธอนั้นดีกว่าซูเสี่ยวเฉียว ดังนั้นเธอจึงมองรายละเอียดในจุดที่ซูเสี่ยวเฉียวมองไม่เห็นได้ ตั้งแต่เกมเริ่มจนถึงตอนนี้ซินเสวียนยังไม่เห็นหานเซินยิงพลาดเลย เขาไม่เคยทำให้นกสีขาวต้องบาดเจ็บ บางครั้งซินเสวียนก็ยังไม่ทันมองเห็นนกสีดำเลยด้วยซ้ำ แต่ลูกธนูก็ถูกยิงออกไปแล้ว ลูกธนูบางลูกจะเคลื่อนที่ช้ากว่าลูกอื่นๆ แต่มันจะไปถูกตัวนกสีดำที่บินมาพอดีทุกครั้ง ถ้ามันเกิดขึ้นแค่สองสามครั้งก็ไม่ประหลาดใจเท่าไหร่ แต่นี่มันเกิดขึ้นรัวๆทำให้ซินเสวียนต้องอ้าปากค้าง การคาดการณ์สายตา และความสามารถด้านธนูของเขามันเหนือมนุษย์มาก ซินเสวียนต้องยอมรับว่าหานเซินเกิดมาเพื่อเป็นนักธนูอย่างแท้จริง สิ่งที่เขามีมากกว่าความแม่นยำก็คือ การคาดการณ์ซึ่งมันทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ ถ้าซินเสวียนต้องบรรยายความสามารถด้านธนูของหานเซินแล้วก็ เธอจะบอกว่าเขาใช้สมองในการยิงลูกธนูแต่ละลูกออกไป คนเราสามารถฝึกฝนความแม่นยำและความแข็งแกร่งได้ แต่การคาดการณ์และการวิเคราะห์มันฝึกกันได้ยาก หานเซินเดินไปตามเส้นทางเรื่อยๆ โดยไม่มีข้อผิดพลาดเลย นี่นี่ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ซูเสี่ยวเฉียวเบิกตากว้างเมื่อเขาเห็นว่าทางออกมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้เขายังไม่เห็นหานเซินยิงพลาดเลยสักครั้ง แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าหานเซินจะสังเกตเห็นนกสีดำหมดทุกตัวหรือเปล่า ถ้าเขาฆ่ามันได้หมดเมื่อเขาถึงทางออกเขาจะได้รับระดับ S แม้แต่ซินเสวียนก็มีอาการเดียวกันกับซูเสี่ยวเฉียว ถึงอย่างมาลี่จะเก่งมาก ปกติหล่อนจะได้ระดับ A ทุกครั้ง แต่ถ้าหานเซินได้ระดับ S อย่างมาลี่จะแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย ผลลัพธ์นี้ถือว่าเป็นผลดีกับตัวเธอและหานเซินถึงเธอจะได้เป็นหัวหน้า แต่การตัดสินใจของเธออาจจะนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ถ้าหานเซินสามารถเอาชนะอย่างมาลี่ได้อย่างราบคาบ เธอก็จะไม่มีข้อโต้แย้งอะไรอีก อย่างมาลี่นั้นพอใจกับฟอร์มของตัวเองมาก เธอแสดงศักยภาพทั้งหมดออกมาได้อย่างน่าตกใจ เนื่องจากเธออยากจะเอาชนะหานเซินและต้องการพิสูจน์ตัวเองให้ซินเสวียนเห็น แม้รอบนี้เธอจะได้คะแนนแค่ระดับ A แต่เธอก็ฆ่านกสีดำไปเป็นจำนวนมาก และครั้งนี้ความเร็วในการยิงของเธอก็ขึ้นไปอีกระดับ ขณะที่หยางม่านลี่เดินออกมาจากห้องทดสอบ เธอก็เห็นซินเสวียนกับหานเซินยืนรออยู่ข้างนอกแล้ว เธอคิดนี่เขาเร็วกว่าเรางั้นเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ เขาอาจจะพลาดนกสีดำไปหลายตัวก็ได้ ไม่ก็อาจจะยิงนกสีขาวตาย และนี่ก็คือคะแนนของฉัน หยางม่านลี่โชว์คะแนนของเธอให้กับซินเสวียนดู ระดับ A ฆ่านกสีดำไป เก้าร้อยหกสิบสี่ ตัว อืม ทำได้ดีมากนะ เธอก้าวหน้าขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เธอพลาดแค่ สามสิบหก ตัว ซินเสวียนอ่านสถิติของหยางม่านลี่และกล่าวชมเชย จริงๆแล้วคะแนนของหยางม่านลี่ถือว่าเป็นระดับท็อปในหมู่ผู้ยังไม่วิวัฒนาการเลยทีเดียว ฝีมือของเธอถือว่าเป็นระดับท็อปของกาแล็กซี่ และเทียบได้กับพวกนักธนูมืออาชีพ อืม ซินเสวียนคิดในใจ ใน Steel Armor มาลี่เกือบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทานได้เลย ทหารเซินไม่อยู่ที่นั่นด้วย แล้วนายล่ะ เป็นยังไงบ้าง หยางมาลี่ถามหานเซิน เธอไม่พอใจที่จะต้องมาแย่งตำแหน่งกับคนที่อายุน้อยกว่า หานเซินไม่พูดอะไรแต่ได้แต่โชว์สถิติของเขาให้กับหยางมาลี่ดู ด้วยการกวาดตาดูเพียงครั้งเดียว หยางมาลี่ก็ทำตาแคบลงทันที เธอดูไม่อยากจะเชื่อ ตัวอักษร S สีทองปรากฏอยู่ในรายงานคะแนนของหานเซิน นั่นกำลังบอกว่าเธอเป็นฝ่ายแพ้ เขาฆ่านกไปทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวโดยไม่พลาดแม้แต่ตัวเดียว และเขายังเร็วกว่าเธอทำให้ยากที่เธอจะเชื่อได้ มันเป็นไปได้ยังไง หยางมาลี่ไม่อยากจะเชื่อว่าหานเซินจะเก่งขนาดนั้น ครึ่งปีก่อนเธอยังเป็นครูสอนให้กับเขาอยู่เลย ระดับ S พวกนักธนูมืออาชีพหรือผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถทำได้ถึงระดับนี้ ถึงหานเซินจะมาจากหน่วยธนู แต่ตามหลักแล้ว ถ้าเขาได้ระดับ A ก็ถือว่าน่าเหลือเชื่อแล้ว ตามที่หยางม่านลี่รู้มาหานเซินใช้เวลาส่วนมากไปกับการฝึกวอร์เฟรมและมวยขาวดำ แถมเขายังต้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ เอส เค ที เอส ซึ่งเขาไม่น่าจะมีเวลามาฝึกซ้อม จนฝีมือก้าวหน้าได้ถึงขนาดนี้ หยางม่านลี่จ้องไปที่หานเซินถึงเธอจะไม่อยากเชื่อ แต่ยังไงความจริงก็คือความจริง หานเซินได้ระดับ S ซึ่งแม้แต่เธอก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เธอจึงต้องยอมรับมัน โอเค ถือว่าพวกเรารู้ผลกันแล้วนะ ซินเสวียนไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่เธอก็แอบรู้สึกดีที่หานเซินเป็นฝ่ายชนะ แต่กระนั้นเธอก็ไม่อยากจะทำให้หยางม่านลี่เสียความรู้สึก ดังนั้นเธอจึงไม่ได้กล่าวชมเชยหานเซินต่อหน้าหยางม่านลี่ อีกอย่างเธอก็รู้ดีว่าคนอย่างหานเซินถึงจะชมเชยไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เมื่อพวกเขาทั้งสามคนล็อกเอาท์ออกจากซาจิทาเลียส ซูเสี่ยวเฉียวยังคงรู้สึกอารมณ์ค้างอยู่ หลังจากที่ได้ดูการยิงธนูของหานเซิน ไม่เคยคิดเลยนะว่าหานเซินจะมีฝีมือดีขนาดนี้ ฝีมือยิงธนูของเขาเป็นของจริง ซูเสี่ยวเฉียวดูวิดีโอที่เขาอัดมาซ้ำแล้วซ้ำอีก การล่าของเขาเหมือนกับหนังไม่มีผิด ซึ่งมันเป็นฉากที่น่าเหลือเชื่อมาก ร่างกายของหานเซินยืนยันอย่างหนักแน่นและมั่นคง การเคลื่อนไหวของเขาดูลื่นไหลและสมบูรณ์แบบ วิดีโอนี้ไม่ได้ต้องการที่จะปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น มันสมบูรณ์แบบในตัวของมันเอง พวกคุณกล้ามีความลับกับผม เพราะฉะนั้นนี่คือการลงโทษ ซูเสี่ยวเฉียวยิ้มและอัปโหลดวิดีโอลงในฟอรัมของชุมชนซาจิทาเลียส และเขาตั้งชื่อวิดีโอว่า ระดับ S ป่านกขาว ซูเสี่ยวเฉียวลังเลอยู่สักพัก ก่อนจะกดอัปโหลด แต่ยังดีที่เขายังปรับแต่งวิดีโอเพื่อปกปิดตัวจริงของหานเซินเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ ระดับ S จริงดิ ฉันไม่เชื่อว่ามันจะเป็นของจริงนะ คนจำนวนมากดูวิดีโอด้วยความสงสัยและเริ่มแสดงความคิดเห็นกันในฟอรัม นี่มันเหลือเชื่อเกินไป มันต้องเป็น Special Effect แน่ๆ ฉันเพิ่งเช็คกับเว็บไซต์ทางการมานะ การทดสอบนี้เนี่ยได้ระดับ S จริงๆ บ้าไปแล้ว เขาทำได้ยังไงกัน นี่มันต้องเป็นผู้วิวัฒนาการแล้วแน่ๆเลยเนี่ย เขาเป็นใครกันเนาะ ฉันหยุดดูวิดีโอนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปช่วย แต่ขอดูวิดีโอนี้อีกสักสิบรอบก่อนนะ วิดีโอนี้ได้รับความสนใจมาก มีคนเอามันไปโพสต์ลงในเว็บไซต์ต่างๆมากมาย และไม่นานมันก็เป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง จนมีผู้วิวัฒนาการหลายคนได้ยินข่าวและเข้ามาดู ยังไงซะผู้วิวัฒนาการก็ต้องเคยเป็นผู้ยังไม่วิวัฒนาการมาก่อน และพวกเขาก็เคยฝึกในป่านกขาว แต่พวกเขายังไม่เคยได้ยินว่ามีใครได้ระดับ S มาก่อน ผู้วิวัฒนาการต่างก็รู้สึกช็อกหลังจากที่ดูวิดีโอนี้ ฝีมือธนูของหานเซินมันอยู่เหนือจินตนาการของพวกเขา แม้ความแข็งแกร่งและความเร็วของเขาจะไม่ได้ดีเด่นอะไร ถ้าเทียบกับพวกผู้วิวัฒนาการแล้ว แต่ที่น่าตกใจก็คือความแม่นยำและการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของนก การกระทำแบบนี้ได้ต้องใช้เทคนิคสูงมาก ซึ่งมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร การจะทำสิ่งที่สมบูรณ์ขนาดนี้โดยไม่ผิดพลาดเลย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ คนที่อยู่ในวิดีโอนี้ไม่ได้มีความลังเลเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนว่าเขาไม่จำเป็นต้องมองดูเป้าหมาย ความสามารถในการควบคุมร่างกายและความมั่นใจของเขาอยู่เหนือกว่าความเร็วและความแข็งแรง นี่มันต้องเป็นของปลอมแน่ๆ เขาเก่งขนาดนี้จริงๆเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันต้องเป็นของจริงแน่นอน เพราะเว็บทางการได้รับรองมันแล้ว และเขาเป็นใครกันน่ะ อย่างมาลี่เองก็ได้ดูวิดีโอที่ว่าเช่นกัน เนื่องจากว่ามีเวลาการทดสอบโชว์อยู่ในวิดีโอทำให้เธอรู้ว่านั่นคือฮานเซิน เมื่อดูการทดสอบของฮานเซินเธอก็รู้สึกขนลุก ความสามารถของฮานเซินมันเกินกว่าที่เธอคาดคิด ทั้งความเร็วและความแม่นยำของเขา มันอยู่เหนือมนุษย์ แต่สิ่งที่เขามีมากกว่านั้นก็คือความแม่นยำ และเขาสามารถคาดการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นนักธนูหรือนักแม่นปืน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความแม่นยำอย่างเดียว แต่คือการคาดการณ์ภายใต้สถานการณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าหานเซินคือหนึ่งในนักธนูที่ดีที่สุด เท่าที่เธอเคยเห็น เขาไม่ได้เล็งไปที่เป้าหมายในตอนที่เขายิงออกไป แต่เขาสามารถบอกได้ว่าเป้าหมายจะไปอยู่ตรงจุดไหนต่อไป อย่างมันดีรู้สึกตัวสั่น ถ้าเธอกับหานเซินต้องมาต่อสู้กันด้วยธนูจริงๆ เธออาจจะไม่ได้ยิงธนูออกไปแม้แต่ลูกเดียว มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ซินเสวียนเป็นฝ่ายถูก หานเซินเป็นคนที่สุดยอดจริงๆ อย่างมาลี่คิดหลังจากดูวิดีโอจบ วิดีโอนี้ไม่ใช่เพียงแค่ได้รับความนิยมในหมู่ของผู้เล่นในซาจิทาเรียสเท่านั้น แต่มันยังได้รับความนิยมจากผู้ที่ชื่นชอบการยิงธนูด้วย หลังจากกลับมาที่โรงเรียน หานเซินต้องการโทรไปหาแฟนของเขา แต่คอมของเขาก็ดังขึ้นมาซะก่อน ซื่อถูเซียงเรียกสมาชิกทีมธนูไปพบ ในสนามฝึกซ้อมของหน่วยธนูนั้นหานเซินเห็นซื่อจื้อคัง ลู่เหมินและจางหยาง ซึ่งถูกชื่อสูเซียงเรียกมาด้วยเช่นเดียวกัน เฮ้ยเซินนายก็อยู่ในทีมด้วยเหรอ ซื่อจื้อคังถามด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นหานเซินถูกเรียกมาที่นี่ด้วย
ฉันเองก็ต้องทำอะไรให้หน่วยธนูบ้าง แล้วทำไมพวกนายถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ
หานเซินพูด
เหตุผลเดียวกันน่ะแหละ
หลังจากที่ซื่อถูเซียงได้ดูข้อมูลของนักเรียนปีหนึ่ง เธอก็พบว่าไม่มีใครมีฝีมือโดดเด่นเหมือนกับหานเซิน เธอจึงตัดสินใจเรียกรูเมทของหานเซินมาฝึกกับทีมนักกีฬาแทน เพื่อจะทำให้หานเซินรู้สึกอยากมาฝึกซ้อมมากขึ้น นี่ถือเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว จนถึงตอนนี้พวกเพื่อนๆของหานเซินจะฝีมือไม่ดีมาก แต่ถ้าได้รับการฝึกซ้อมได้ดี พอขึ้นปีสอง พวกเขาอาจจะกลายเป็นตัวหลักของหน่วยธนูได้
พวกนายรู้ไหมว่าโค้ชเรียกพวกเรามาทำไม
หานเซินถามรูเมทของเขา
ใครจะไปรู้ พวกเราก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ซื่อจื้อคังพูด โค้ชต้องเรียกพวกเรามาเพื่อฝึกซ้อมอยู่แล้ว ตอนนี้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในทีมของโรงเรียน พวกเราต้องทำให้ดีที่สุด จางหยางยังคงมองโลกในแง่ดีเหมือนอย่างเคย เมื่อหานเซินกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ซื่อถูเซียงก็เรียกให้ทุกคนไปรวมตัวกัน วันนี้ที่ฉันเรียกพวกเธอมาก็เพื่อดูฟอร์มของนักเรียนที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเธอ ซื่อถูเซียงเปิดอุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรม มันเป็นวิดีโอการยิงธนูหลากหลายสถานการณ์ของคนคนหนึ่ง ซึ่งภาพส่วนมากจะมาจากลีกการแข่งขันของโรงเรียนทหาร มันเป็นวิดีโอที่มีความยาวกว่า สี่สิบ นาที พวกนักเรียนที่ถูกเรียกตัวมาต่างก็เงียบกันหมด พวกเขาดูวิดีโออย่างใจจดใจจ่อ และหลังจากที่วิดีโอจบ ซื่อจื้อคังก็ปาดเหงื่อบนหน้าผากและพูด โอ้โอ้พระเจ้า แน่ใจนะว่าไอ้หมอนี่มันเป็นแค่นักเรียนโรงเรียนทหารไม่ใช่ผู้วิวัฒนาการแล้ว พวกเราต้องสู้กับปีศาจแบบนี้จริงๆอ๋อ เป็นไปไม่ได้ พวกเราต้องแพ้แน่นอน นั่นน่ะมันไม่ใช่คนแล้ว เขาคือคู่ต่อสู้ของเรา และเขาก็เป็นนักเรียนโรงเรียนทหารแน่นอน ลู่เหมินพูด ซื่อถูเซียงสนใจคำตอบของลู่เหมิน เธอพูดทันที ถ้าเธอรู้จักกับคนคนนี้โปรดแนะนำเขา ให้เพื่อนร่วมทีมของเธอได้รู้จักบ้าง ลู่เหมินพูด ฉันเชื่อว่าพวกนายน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเขามาบ้างนะ จิงจีอู้ กัปตันทีมธนูของโรงเรียนทหารส่วนกลาง ผู้คนต่างก็เรียกเขาว่าปีศาจ ตอนที่เขาอยู่ปีหนึ่งน่ะเขาพาทีมคว้าแชมป์ระดับกาแล็กซี่ได้ และในตอนที่เขาอยู่ปีสอง เขาช่วยให้โรงเรียนทหารส่วนกลางเอาชนะทุกรายการแข่งขันตั้งแต่วอลเฟรม ศิลปะการป้องกันตัว หัตถ์พระเจ้าก็ไม่มีข้อยกเว้น และตอนที่เขาอยู่ปีสามก็ทำแบบเดียวกัน ในการแข่งขันระดับกาแล็กซี่ต้องเปลี่ยนกฎการแข่งขันเพราะเขาคนเดียว ตอนนี้นักกีฬาหนึ่งคนจะอนุญาตให้ลงแข่งได้แค่หนึ่งรายการเท่านั้น เมื่อพวกนักเรียนได้ยินเช่นนั้นพวกเขาต่างก็หมดกำลังใจ อ่า สวยจริงๆ ทำไมจิงจีอู้ต้องเลือกแข่งธนูด้วยนะ พวกเราควรจะมุ่งเน้นแข่งกับตัวเองก็พอ พยายามพัฒนาความแข็งแกร่งของเขา ฮ่า เพราะยังไงพวกเราก็ไม่น่าจะสู้กับโรงเรียนทหารส่วนกลางได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงจิงจีอู้เลย นั่นมันก็จริงนะ พวกเราแค่เข้ารอบสองได้ก็เต็มที่แล้วล่ะ จริงๆฉันอยากให้พวกเราเจอกับเขาเลยนะ เพราะยังไงเจอใครเราก็แพ้อยู่แล้ว แพ้เขายังดีกว่าไปแพ้คนอื่นน่ะ พวกนักเรียนปีสี่แสดงความคิดเห็นกัน ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสูญเสียความมั่นใจกันไปจนหมดแล้ว เธอรู้ข้อมูลเกี่ยวกับจิงจีวู้ดี และเธอคิดว่าพวกเราพอจะมีโอกาสเอาชนะโรงเรียนทหารส่วนกลางได้ไหม ซื่อถูเซียงถาม พวกเราไม่มีโอกาสชนะเลย พวกเขาไม่ได้มีแค่จิงจีอู้ แต่ว่าในทีมของพวกเขายังมีอีกสองคนที่ติดหนึ่งในสิบของกาแล็กซี่ และอีกสองคนที่ติดหนึ่งในยี่สิบ แต่พวกเราไม่มีใครเลยที่ติดหนึ่งในร้อยของกาแล็กซี่ ลู่เหมินพูด พวกนักเรียนปีสี่ต่างก็ไม่เข้าใจคำถามของซื่อถูเซียง พวกเขารู้ดีว่าโรงเรียนเหยี่ยวดำไม่มีโอกาสชนะโรงเรียนทหารส่วนกลางได้เลย มันแทบจะไม่ต้องถามเลยว่ามีโอกาสเอาชนะโรงเรียนทหารส่วนกลางได้ไหม ซื่อถูเซียงพยักหน้าและไม่พูดอะไร เธอหันไปถามหานเซิน หานเซินล่ะ เธอคิดว่ายังไง ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับตอนนี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคู่ปรับโผล่มาอีกหนึ่งคนนะคะ ก็รู้สึกเหมือนว่าสถิติของเขาเนี่ยจะพอๆกับหานเซินเลยนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะคะว่าเสือปะทะเสือเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ งานนี้ก็ไม่รู้ใครจะเป็นฝ่ายที่จะชนะไปนะคะ กับโรงเรียนทหารส่วนกลางเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นชื่อที่ดังมากๆเลยนะคะ เห็นกล่าวมาได้สักหลายตอนแล้วนะคะ ก็ยังไงสำหรับตอนนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ทุกยอดโดเนททุกยอดติดตามเลยนะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจที่สนับสนุนมิ้นจังมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ